เพราะจะได้มีบรรทัดฐานในการ พิจารณาตามคดีต่างๆนะมีการไหว้พระก่อน มีการรับศีลก่อนนะครับ แล้วจึงไปดำเนินการ ว่าความตามต่างๆเหล่านั้น ซึ่งในปัจจุบันนี้ แม้ว่า ทุกเชื้อชาติศาสนาในการถือปฏิบัติก็ตาม อันนั้นย่อมมีความแตกต่างในการปฏิบัติ ในข้อปฏิบัติของศาสนิกของตน แต่การพิจารณาคดีความนั้นต้องใช้หลักมาตรฐานเดียวกัน นะครับใช้หลักมาตรฐานเดียวกัน ในฐานะที่เป็นคนไทยนะครับ ทุกเชื้อชาติศาสนาต่างมีความรู้สึก รักชั่วกลัวตาย นะ รักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันครับ ตรงนี้มันเป็นมาตรฐานเดียวกันในความรู้สึกของทุกๆคน ฉะนั้นท่านจะต้องไปพิจารณา อย่าให้เกิดความลำเอียงนะครับ ให้รู้สึกเขาและเรา ความรู้สึกไม่ว่าเขาหรือเราก็แล้วแต่ จะมีลักษณะคล้ายๆกัน นะฮะ มีรู้จักขอความเห็นอกเห็นใจ นะ มีความเมตตาเหล่านี้ นะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นถ้าท่าน พิจารณาโดยถูกต้องแล้วเนี่ย ท่านจะเกิดความสบายใจทั้งสองฝ่ายแม้ผู้ กล่าวหาหรือผู้ถูกกล่าวหาก็ตาม ถ้าท่านทำผิดจริงตาม ความประพฤติที่ผ่านมานั้น ต่างก็ยอมรับซึ่งกันและกัน นะครับ และการตัดสินคดีความต่างๆนั้นเป็นไปโดยชอบธรรม ก็เชื่อว่า ทุกท่านก็น้อมรับ และนำไปปฏิบัติตามต่างๆเหล่านี้ นะครับ ต่อไปจะกล่าวถึงเรื่อง ปัญหาของพรบ ต่างๆทั้ง3ฉบับ ของปี 24 59 และ 40 หรือว่า3ฉบับนี้ ที่มีปัญหา กับประเทศชาติโดยเฉพาะชาวไทยเรานั้น เป็นพรบที่เกิดปัญหาโดยการเหลื่อมล้ำ เป็นการเอารัดเอาเปรียบ จากศาสนาอื่น โดยเฉพาะชาวพุทธเราเองเป็นผู้เสียหาย จากพรบต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าเป็นตราฮาลาล ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอิสลามต่างๆเหล่านี้ อยากฝากบอกไปถึง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอท่านไป ทบทวนพิจารณา ให้เกิดความเหมาะสมด้วยนะครับ และจะขอกล่าวถึงเรื่องของสำนักงาน พระพุทธศาสนา ควรที่จะ จัด ผู้บริหาร หรือพนักงาน ที่เป็นชาวพุทธเพราะชื่อก็บอกแล้วว่า สำนักงานศาสนา ขอให้นำ ผู้ที่มีความรู้จริงๆในเรื่องของด้านศาสนา โดยเฉพาะของชาวพุทธนั้น เพื่อจะ ท่านได้มีความรู้ไปพิจารณา ต่างๆได้อย่างเหมาะสม นะฮะไม่ใช่นำศาสนิกอื่นเข้าไป บริหารงาน เพราะไม่รู้ในข้อมูลรายละเอียดต่างๆนั้น จึงขอฝาก ให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยครับ เพราะนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นที่ผ่านมา ครับก็ขอจบเวลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ